ว่ารู้คนหนึ่งชื่อไบร์ทแล้วก็ แล้วก็เออ แล้ว มีไบร์ทอ่ะ แล้วก็น้องจำชื่อไม่ได้
แล้วครูปรับเงินเหรอ
นั่นดิอยู่มายังไม่เคยเจออย่างนี้เลย
แต่ว่าถ้าแบบว่าไม่มีตังค์หมดแล้ว ก็คือ ฉันค้างเธอไว้
<laughs>
ครูที่นี้อยู่มาทั้งทียังไม่เคย
ครูน้องต้องค้างด้วย
เหรอครูน้องให้ค้างเลยเหรอ
เจอ
ค้าง
โอ้โหครูน้องนี่เนียบมากเลย
โหดมากเลย
แต่ว่างองแงเหมือนเด็กเลยนะ
ครูที่สอนนั้นเนี่ยก็คือครูที่สอน
ใครอ่ะ
อืม
จะตินห้องปหนึ่งทับเจ็ด
ครูน้องอะเหรอ งอแงยังไงอะลูก
ใครเขียนผิดก็ อย่างเงี้ย
เหรอ
ครูบ้าอะไรมา
เสียง
เหรอ
โหเหมือนเด็กเลย
แล้วยังไงต่อ
ชุดแดง
แต่ว่าก็ไม่มีใคร แต่ไม่มีใครหัวเราะนะ
อืม
เขาเขาแต่มีคนนึงอั้นยิ้มไว้เลย
ใครอะลูก
ไม่รู้ชื่ออะไร
อันยิ้มเลยเหรอ
ครูบ้าอะไรวะ
แล้วใครที่เขียนหนังสือแบบนั้นจะทำให้ครูงอแง
ครูงอน
ก็คนที่เขียนหนังสืออย่าง
รู้ไหมว่า ครูอ่ะครูครูที่สอนนั้นเนี่ยคือครูที่สอนจะตินตอนปหนึ่งทับเจ็ด
พวกใบ พวก
รู้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวปหนึ่งทับเจ็ดทำไมเนี่ยอยู่ห้องเดียวกับจัสตินตอนนั้น ก็ตินอยู่ห้องเจ็ดอันนี้อยู่ห้องแปดไง ทำให้ใครต่อใครต้องรู้
ดูแบบนี้
อย่า